รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาสร้างพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากคุณผู้ชมมีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอดูเพิ่งสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดี จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังครับ วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปแถวสายไหมนะครับในกรุงเทพนะครับ มาถึงกรุงเทพทั้งทีบอกเลยครับว่ามีทีเด็ดรออยู่แน่นอนครับ หากจะพูดถึงของหวานนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะต้องนึกถึงบัวลอยใช่ไหมครับพี่น้อง ล้อเล่นนะครับล้อเล่นคนละบัวลอยกันนะครับผมนะโอเคครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบัวลอย DIY ครับแค่ชื่อก็แปลกแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงเป็นบัวลอย DIY นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่มาถึงแล้วนะครับร้านบัวลอยที่เราตามหานะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้นะครับ เป็นคนที่ต่อยอดความสำเร็จมาจากรุ่นคุณพ่อ และพัฒนาสูตรจนเป็นของตนเองได้นะครับมิหนำซ้ำนะครับ ตัวของเขายังสามารถที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ ด้วยวิธีการออนไลน์นั่นเองนะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณณัฐวุฒิเกตมั่งมี หรือคุณนิวเจ้าของร้านบัวลอยโชคชัยครับ คุณนิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณนิวสวัสดีครับแหมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนชอบทานบัวลอยมากๆนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วผมรู้สึก ดีมากๆที่วันนี้นะครับ ที่ได้มาสัมภาษณ์ร้านบัวลอยของคุณนิว
ยินดีครับผม
นะครับผมนะขอถามหน่อยนิดนึงครับว่าความเป็นมาของร้านบัวลอยโชคชัยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มจากคุณพ่อก่อนครับ
ครับ
คุณพ่อเป็นคนเริ่มครับ
ครับผม
เขาจะขายหมูสะเต๊ะผลไม้ขนมหวานมาก่อนแล้วก็มาตกตะกอนที่เป็นบัวลอยนะครับ
อืมครับ ครับ อ๋อก็คือสูตรเนี่ยเริ่มจากคุณพ่อมาก่อน
สูตรมาจากคุณย่าแล้วคุณพ่อมาดัดแปลง
อ๋อครับสูตรมาจากคุณย่า
ใช่ครับผม คือทำกินที่บ้านกัน
อืมคือเรียกว่า
แล้วก็มาขาย
ส่งต่อเป็นรุ่นสู่รุ่น
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นสูตรในตำนานเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเกือบ20 ปีแล้วครับ
เกือบ20 ปีเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกว่านานมากๆเลยนะครับผมนะแล้วเริ่มต้นครับคุณนิวครับก่อนหน้านี้เนี่ย คุณนิวขายต่อมาจากคุณพ่อเลยหรือเปล่าครับหรือว่าทำอย่างอื่นมาก่อน
พอเรียนจบแล้วก็เราไปหาประสบการณ์
ครับ ครับ
พอดีเป็นคนหัวรั้น
อ๋อโอเคเป็นคนหัวรันนะครับ
เป็นคนหัวรั้นชอบเอาชนะ แต่
ครับผม
ก็ไปหาประสบการณ์เป็นพนักงาน
อืมครับ
โรงแรม
ครับ
เป็นเซลล์ขายรถเป็นเซลล์ขายเสื้อผ้า
อืมครับผม
ต่างๆครับหาประสบการณ์ประมาณ
เยอะแยะมากมาย
เกือบ2 ปี
เกือบ2 ปีนะครับหลังจากนั้นเป็นไงต่อครับคุณนิวครับ
หลังจากนั้นแม่เรียกตัวกลับมาให้มาขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ให้มาช่วยขายก๋วยเตี๋ยวครับผม
อืมครับผม
หลังจากนั้นก็ ขายก๋วยเตี๋ยวไปประมาณสักปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ่ะผมก็ได้ปีหนึ่งแล้วนะครับผม
ขายปีหนึ่งแล้วก็เรา แม่ออกรถ
ครับ
เราเริ่มมีภาระแล้ว
อ๋อครับ
เราเริ่มมีภาระแล้วพอดี
ครับ
มีปัญหากับแม่แต่เราอยากทำด้วยตัวเองอ่ะ
ครับ
เอาบัวลอยนี่แหละไปขายที่เชียงใหม่
ครับ
ก็ไปลำบากนะไม่ได้ไปสบาย
ครับ ไม่ค่อยสบาย
ไปขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการตลาด
อืมครับ อ๋อครับผม
เราขาย คนกลุ่มนี้
ครับ
เขาไม่ได้ต้องการกินขนมเขาต้องการกินข้าวเหนียวกินหมูทอด
อืมครับ
ขนมก็เลยเป็นรอง
อืม ครับผม
ก็อยู่ตรงนั้นได้มาก็ ปีกว่าเหมือนกัน
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็ เรารู้ตัวเองก่อน
ครับ
เพราะเงินในสต็อกมันเริ่มหมดแล้ว
<laughs> เริ่มรู้แล้ว
เรารู้แล้วว่ามันไปไม่ไหว
เริ่มขั้นวิกฤตแล้ว <laughs> ครับผม
มันไปไม่ไหวแล้วก็รีบไหวตัวก่อนก็เลยบอกพ่อ
ครับ โทรเรียกคุณพ่อเลย
ไม่ไหวแล้วขอกลับมานะ
ครับ
ก็
อืม
ย้ายกลับ
ครับ
มาอยู่บ้านแล้วเราก็หลังจากนั้นก็ ช่วยคุณพ่อวัน10 เดือนหนึ่ง10 วัน
เดือนหนึ่ง10 วัน
ก็คือเหมือนแบ่งพ่อขายไปอีก10 วันเป็นของผม
อ๋อครับผมก็คือเป็นขายบัวลอยใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นก็เป็นโควิดอยู่
อ๋อเป็นช่วงโควิดพอดีนะฮะ
ช่วงโควิดพอดีแล้วหลังจากนั้น
ไม่นานเลยใช่ไหมไม่นานเลยใช่ไหมครับ
ไม่นานครับไม่นาน
ครับผมครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราคิดว่าเราจะ เกาะพ่อหรืออยู่กับพ่อตลอดมันไม่โอเค
ไม่โอเคใช่ไหมครับ
เพราะเรามีภาระ
ครับผม
เรื่องรถเรื่องนู่นเรื่องนี้เราก็อยากได้สิ่งของ
ครับ
เราก็หาทำเลตอนนั้นก็หาทำเลอยู่
ครับผม
ก็ไปเปิดหาทำเลแถวลำลูกกาคลองสอง
ลำลูกกาคลองสอง
เป็นตลาดนานาครับ
อืมครับผมแล้ว ตอนนั้นเนี่ยยังเริ่มใช้สูตรของตัวเองหรือยังครับ
ใช้สูตรของคุณพ่อครับ
ยังใช้สูตรของคุณพ่ออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้สูตรของคุณพ่อเพราะว่าพ่อเขาทำมาก่อน
นะครับ ครับ
คนกินเขารู้รสชาติ
อ่า
เขากินบัวลอยของบัวลอยโชคชัยเขาจะรู้เฮ้ยนี่มันเจ้าเดียวกับเซียนนี่นา
ครับผม อ๋อ
พอหลังจากนั้นเราก็ขายที่ตลาดนานาก็ปีกว่าเหมือนกัน
ครับผม ปีกว่านะครับ
แล้วเราเห็นโควิดมันเริ่มหนักขึ้น คนมันไม่เดินตลาด
ครับผม
เราก็ หาทำเลใหม่
ครับ
หาทำเลใหม่ก็ประมาณปีหนึ่ง
ครับผม อืม
ทำเลแถวรังสิตแถวลำลูกกา
ครับ
มันไม่มีเผอิญได้แถวสายไหมใกล้บ้านพอดี
ครับ ครับ อืม
ก็ได้มาเปิดที่นี่ครับผมครับ
แล้วการพัฒนาสูตรของเราเนี่ยตอนนี้เริ่มเป็นสูตรของตัวเองเนี่ยค้นหาสูตรของตัวเองได้ยังไงครับจากคำติลูกค้าหรือเปล่า
เริ่มจากเราไม่อยากปั๊มมือมันเป็นสนับมือของพ่อมันเป็นสนับมือ
ครับ อ๋อสนับมือเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงพอดีอาจจะคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะนึกภาพไม่ออกสนับมือยังไงเหรอครับ
สนับมือ สนับมือปั๊มเป็นทองเหลืองอะครับ เราใช้มีดตัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอเราขายได้มากขึ้น
ครับ ครับ
กำลังมือมันเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มันเยอะขึ้น
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรแทน
อ๋อครับผม
เป็นเครื่องทุ่นแรงแทน
ครับ
ครับผม
ก็เลยใช้เป็นเครื่องทุ่นแรง
ก็เลย ต้องปรับสูตรเข้าเครื่องนิดนึงครับ
ครับ อืมครับผมคุณนิวครับแล้วจุดเด่นของร้านเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ครับผม จุดเด่นของเราจะเป็นแป้งสดนะครับ
ครับ
จะทำวันต่อวันทำหลังบ้านนะฮะแล้วก็
ทำหลังบ้านตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ทำเสร็จแล้วก็เอาออกมาต้มข้างนอกครับแป้งของเราจะเหนียวหนุบ
อืมครับผม
เหนียวหนึบนุ่ม
เหนียวหนึบนุ่ม
แล้วก็
สามอย่างเลยนะ
ไม่แข็งเหมือนไข่มุกไม่เป็นสติ๊กอะฮะเขาเรียกว่าไงฮะ
อ๋อครับผม
ไม่เหมือนหนังยาง
มันจะมีความนุ่มมันจะไม่หนืดจนเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แล้วก็เป็นตัวน้ำเชื่อม
อ๋อครับผม ครับ
เป็นสูตรพิเศษของคุณพ่อครับ
อ่า
บัวลอยของเราจะเป็นหวานมันเค็มกลมกล่อมและหอมกะทิครับ
ครับ อ๋อแล้วก็หอมกะทิใช่ไหมครับผมโอ้ฟังแล้วเรียกว่าน่าทานมากๆเลย
ครับผม
นะครับผมนะในช่วงที่เริ่มขายเนี่ยนะครับมีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรามาเปิดใหม่คนยังไม่รู้จัก
ครับ
แล้วก็การขนส่งของต่างๆครับ
อืมครับ
มันไม่คุ้นกับที่เดิม
ก็คืออาจจะคนยังไม่ค่อยรู้จักมากนะเพราะเรามาเปิดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับผม โอเคนะครับทีนี้เนี่ยมันมีอันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะอยากจะรู้
ครับผม ครับ
นะครับว่าในเรื่องของบัวลอย DIY นะครับทีนี้อยากจะให้คุณนิวเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่า DIY คืออะไรก่อนเอาแค่ DIY ก่อนนะครับ
DIY มันย่อมาจาก Do it yourself ครับผม
อ๋อครับผม
คือ
ครับ
ทำด้วยตัวเองครับ
ทำด้วยตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
DIY นะครับคือ do it yourself นะครับคือเรียกว่า บริการตนเองแล้วกันนะครับบริการตัวเองแล้วกันนะครับทีนี้ไอเดียนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดคนอยากจะกินบัวลอยเนี่ยยังไงก็ต้องกินที่ร้านถูกไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ไกลเช่นอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไม่ได้สามารถมากินที่ร้านได้นะครับตรงนี้ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นบัวลอยธรรมดาเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้แล้วถูกไหมครับแต่การที่เป็น
ครับ ครับ
DIY เนี่ยมันเป็นเรียกว่ามันเป็นจุดแข็งเลยนะครับผมและที่คนอยู่ต่างจังหวัดสามารถกินได้เหมือนกันนะครับทีนี้อยากจะทราบครับว่าจุดเริ่มต้นของไอเดียนี้เนี่ยมาจากไหนครับ
ครับผม ครับผม จุดเริ่มต้นมาจากโควิดเนี่ยนะ
อ๋อมาจากโควิดนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่า เราขายหน้าร้านแล้วมันไม่มีคน
ครับ ครับ
พอไม่มีคนปุ๊บเราก็ว่าง
ครับ
เราก็เลยไปหาความรู้
อืมครับผม
เอ้ยทำไมอันนั้นมันทำที่บ้านได้ทำไมอันนี้มันทำที่บ้านได้
ครับ ครับ
แล้วทำไมบัวลอยของเรามันทำไม่ได้
อืมครับผม
ก็เลยทดลองก่อน
ครับทดลอง
ทดลองคือ เราทดลองก่อนว่าอยู่ในตู้เย็นกี่วันได้อยู่ใน
อืมครับ
ถ้าแช่แข็งถ้าไม่แช่แข็งส่งแล้วจะเป็นยังไงจะเสียไหม
อืม ครับผม
ขนส่งเป็นยังไงค่าขนส่ง
อืม
เหมือนทดลองก่อนนะครับก่อนที่
ลองก่อนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จะนั่นเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ใหม่
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องใหม่มากเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่เคยได้ยินเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้นะครับผมครับคุณนิวครับแล้วบัวลอย
สำหรับผม ครับผม ครับ ครับผม
DIY เนี่ยกับบัวลอยที่กินหน้าร้านเนี่ยรสชาติแตกต่างกันไหมครับ
ครับ ไม่แตกต่างครับคือตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่คือ DIY เราจะทำปุ๊บแล้วก็รีบแช่ฟิตเลยตามออเดอร์ที่สั่งครับ
อืม ครับผม
ส่วน ของหน้าร้านก็ ทำสด ตักใส่ถุงกินได้เลยเหมือนกันนะ
อ๋อทำตักใส่ถุงแล้วกินได้เลยใช่ไหมครับทีนี้อยากจะถามก่อนครับว่าแรกสุดเลยกว่าที่จะให้รสชาติเหมือนกันเนี่ยยากไหมครับหรือว่าไม่ได้ยากอะไรมากครับ
ไม่ได้ยากแต่เราจะทำยังไงให้แป้งมันคงตัว
ครับ
แป้งบัวลอยมันไม่ติดกัน
ครับ ครับ
น้ำกะทิมันไม่เป็นก้อนไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อครับผมก็ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะ หาวิธีการได้
3 เดือนครับประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนเลยใช่ไหมครับ แหมคุณนิวครับคุยมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยผมเริ่มชักอยากเห็นเลยสิครับว่าบัวลอยโชคชัยของคุณนิวเนี่ยรวมถึงบัวลอย
ครับผม
DIY ของคุณนิวนะครับที่สามารถขายไปได้ทั่วประเทศเลยนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับงั้นคุณนิวครับผมขอสักชุดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยครับยินดีครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผม
เดี๋ยวจัดให้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในต่อเลยครับ ว้าวว้าวว้าวนี่ครับอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับบัวลอยโชคชัยนะครับผมนะโอ้โหคือเรียกว่าตอนนี้เมนูหลากหลายมากๆเลยนะครับผมเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับทีนี้ครับ อยากจะให้คุณนิวนะครับช่วยแนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมครับโอ้นี้เยอะมากเลยผมเลือกไม่ดูเลยครับแนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่า ตัวนี้คืออะไรครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นบัวลอยธรรมดานะครับผม
ครับผม
เด็กๆก็ชอบทานครับอันนี้เป็นบัวลอยไข่หวานสุกครับผม
อ่า
อันนี้ต่อยอดมาเป็นบัวลอยไข่เค็ม
บัวลอยไข่เค็ม
แล้วก็บัวลอยไข่เค็มใส่ไข่ยางมะตูมด้วยครับ
อ่า ครับผม
อันนี้เป็น ยอดขายของร้านที่ขายดีก็เป็นไข่ยางมะตูมนะครับผม
ครับ อ่าครับผมแต่เริ่มแรกเลยอันไหนเป็นสินค้าตัวแรกเลยครับ
อาจจะเป็นธรรมดากับใส่ไข่เค็มครับผม
ธรรมดากับใส่ไข่เค็มใช่ไหมครับอันนี้คือเรียกว่าเป็นตัวแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับผม เป็นรุ่นบุกเบิกแหละ
เป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับโหน่าทานมากๆเลยนะครับกำลังร้อนๆเลยนะครับผมนะแม่อยู่ในมือผมอะไรขนาดนี้แล้ว
ครับ
ไม่พลาดแน่นอนครับ
ได้ครับ
ผมขออนุญาตนะครับ
เลยครับช้อนครับ
ผมขออนุญาตนะครับ
ระวังร้อนครับ
อืม คุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับโอ้โหคือผมกัดไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนกับที่คุณนิวได้พูดเลยครับว่า เนื้อของแป้งเนี่ยมันจะมีความหวานใช่ไหมครับมีความเหนียวแล้วก็นุ่ม
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับรู้สึกรสชาติอร่อยมากๆเลยครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
น้ำเนี่ยก็จะมีความ หวานแล้วก็กลมกล่อมนะครับผมรสชาติอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
นะครับผมชอบมากเลยนะครับผมนะผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเนี่ยลูกค้าถึงติดใจนะครับผมนะ อันนี้คือเรียกว่าเป็นสูตรมาตั้งแต่สมัยรุ่น
คุณย่าครับ
คุณย่าตั้งแต่รุ่นคุณย่านะครับผม โอเคครับคุณนิวครับต่อมาเนี่ยเมนูนี้คืออะไรครับ
ครับผม อันนี้จะเป็นไข่ยางมะตูมกับไข่เค็มครับผม
เป็นไข่ยางมะตูมรวมกับไข่เค็มนะครับ
ใช่ครับ
มีชื่อไหมมีชื่อไหมอันนี้
บัวลอย ไข่คู่แล้วกันครับ
เรียกว่าเป็นบัวลอยไข่คู่นะครับ
ครับผม
อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับคือบัวลอยไข่คู่เนี่ยจะสังเกตเลยนะครับว่า จะเป็น มีไข่ยางมะตูมหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นไข่เค็มอีกหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับเลยถึงเรียกว่าเป็นไข่คู่
เหมาะสำหรับคนที่อยากกินมันๆกับเยิ้มๆครับ
มัน เยิ้มๆเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
คุณนิวครับผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานไข่ยางมะตูมมากๆเลยครับคุณนิว
ครับ
แล้วด้านนี้เลยครับคุณนิวครับคืออะไรครับเป็นบัวลอย DIY ที่เราพูดถึงเมื่อต้นรายการใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นบัวลอย DIY
ครับผม
ครับอันนี้จะเป็นตัวแป้งสดนะฮะ
ครับ
เราจะทำวันต่อวันนะครับ
นี่นะครับดูเลยครับอันนี้เป็นแป้งสดใช่ไหมครับทำวันต่อวัน
ใช่ครับไม่ ใช่ครับ ไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูดครับผม
ครับผมไม่ใส่สีนะครับแต่ใส่ใจทุกเม็ดนะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ครับ
สโลแกนเนี่ยผมชอบมากเลยคิดเองใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมคิดเองครับ
คิดเองนะครับผมนะคิดเองเลยนะครับไม่ใส่สีนะครับแต่ใส่ใจทุกเม็ดแน่นอน นะครับผมนะก็คือสีที่เห็นเนี่ยเป็นสีจากอะไรครับคุณนิวครับ
จะมีสีม่วงเป็นเผือกนะครับสีเหลืองเป็นฟักทองครับสีเขียวเป็นใบเตยครับผม
ครับ ก็คือเรียกว่าเป็นสีตามธรรมชาติเลยใช่ไหมครับโอเคครับแล้วช่วยแนะนำต่อหน่อยครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับ อ๋ออันนี้จะเป็นน้ำกะทิครับผมเราจะแยกให้ครับ
อันนี้เป็นน้ำกะทินะครับคุณผู้ชมครับดูครับ
ครับเป็นน้ำหัวกะทิครับ
อันนี้เป็นน้ำหัวกะทินะครับคุณผู้ชมครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วจะต้องแช่เย็นใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่า
ถ้าเกิดส่งไปจะเป็นน้ำแข็งนะ
ใช่ครับ
ครับผมนะครับถ้าส่งไปจะเป็นน้ำแข็งนะครับคุณผู้ชมจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับ
จะไม่ใส่สารกันบูดนะฮะ พอถึงปุ๊บก็รีบถ้ายังไม่ทำก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้ก่อน
ควรจะเป็นช่องฟรีซดีที่สุด
ใช่ครับปลอดภัยกว่า
ใช่ไหมครับผมโอเคก็คืออันนี้จะเป็นหัวน้ำกะทิ
ใช่ครับ
ครับผมนะโอเคน่าทานมากครับ
ครับต่อมาก็จะเป็น น้ำเชื่อมครับผม
อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับเหมือนเดิมปกติจะเป็นน้ำแข็ง
น้ำเชื่อม ใช่ครับผมจะเป็นน้ำแข็ง
<laughs> ปกติจะเป็นน้ำแข็งนะครับคุณผู้ชมครับแต่อันนี้เราเอามาให้ดูนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็น
ก็จะเป็นสูตรพิเศษของคุณพ่อครับ
สูตรพิเศษของคุณพ่อเลยผมรู้สึกว่าสีมันแตกต่างจากน้ำเชื่อมปกติใช่ไหม
อ่า
เพราะน้ำเชื่อมปกติจะเป็นสีออกเหลืองๆทองๆ
ใช่ครับ
แต่อันนี้มันดูเป็นสีเหมือนกับว่ามีความ ออก บนโอรสนะโอรสแดงๆนิดนึงนะครับเรียกว่าเป็นสูตรพิเศษ
โอรสแดงๆหน่อย ครับ ใช่ครับ
โอเคนะครับผม ครับ
ส่วน อันนี้จะเป็นเครื่องนะเราจะแถมไปให้เขาจะมี มะพร้าวกับเผือกให้ครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเครื่องที่แถมมาให้นะครับ
ใช่ครับ
ช่วงบนนี้นะครับจะเป็นเผือก
เผือกครับผม
ส่วนช่วงล่างนี้จะเป็นมะพร้าว
จะเป็นมะพร้าว
นะครับโหน่าทานมากเลยนะครับ
มันก็จะเวลาทานก็ต้องทานคู่กันมันจะได้หอมมากขึ้น
ทานคู่กันจะได้หอมนะครับหอมมะพร้าวโอ้ชอบมากครับผมนะ
ครับผม
ก็เป็นมะพร้าวกับเผือกก็ปกติก็จะเป็นแช่ฟรีซไปนั่นแหละ
ใช่ครับฟรีซหมดเลยอะฮะ
นะครับ โอเคทีนี้ อยากให้คุณนิวลองบอกกรรมวิธีหน่อย วิธีการนี้ว่าถ้าซื้อของ DIY ไปแล้วเนี่ยต้อง ทำอย่างไรบ้างครับ
ตอนแรกก็จะให้เรา ต้มน้ำเปล่า
ต้มน้ำเปล่าก่อน
เพื่อที่เราจะเอาเม็ดลงไปให้เม็ดมันสุก
ครับ เม็ดอันนี้ใช่เม็ดอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเม็ดอันนี้ครับ
เม็ดอันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ต้มน้ำเพื่อให้สุกนะครับ
ต้มกี่นาทีครับ
ประมาณ1 นาทีให้มันลอยครับ
ให้มันลอย
ถ้ายังไม่ลอยก็คือแปลว่าบัวมันจมคือมันยังไม่สุก
มันยังไม่สุก
ใช่ครับแต่ถ้าลูกค้าอยากทานให้มันนุ่มขึ้นลูกค้าก็ต้องปล่อยสัก3 นาที4 นาทีครับผมพอเราต้มเม็ดเสร็จแล้วฮะเราก็พักไว้ก่อน
ครับ ครับ
เราก็มาต้มน้ำเชื่อม
มาต้มน้ำเชื่อมมาต้มน้ำเชื่อมนี่น้ำเชื่อม
ต้มน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมพิเศษนะครับน้ำเชื่อมพิเศษนะครับ
อันนี้เราสามารถใช้ไฟแรงได้ให้มันร้อนให้มันเดือดเดือดปุ๊บเราเอาเม็ดที่เราพักไว้ใส่ไปในน้ำเชื่อมเพื่อที่จะให้
ครับ ครับ ครับ
น้ำเชื่อมมันเข้าไปในเม็ดมันก็จะได้หวาน
ครับผม
ต่อมาก็จะเป็นน้ำกะทิครับ
ครับน้ำกะทิ
น้ำกะทิเราต้องแยกหม้อนะฮะ
อ๋อครับผม
อันนี้ถ้า ถ้าเราใช้ไฟแรงเราใช้ไฟค่อนข้างอ่อนถึงกลางปานกลางนะครับ
ครับ อ่อนถึงปานกลางนะครับคุณผู้ชมครับแรงไม่ได้ใช่ไหม
ครับ แล้วก็ แรงไม่ได้มันจะแตกมันนะมันจะทานไม่อร่อย
มันจะแตกมันอ๋อครับผม
มันจะ รสชาติมันจะเลี่ยนนิดนึงเพราะมันจะเป็นหัวกะทิ
อ๋อโอเคนะครับผม
ครับผมแล้วเราก็ต้องใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนแต่เราต้องคนเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้กะทิมันไม่แตกมัน
มัน อ๋อก็คือเรียกว่าระหว่างที่ต้มก็คนไปเรื่อยๆอ๋อครับผม
เราต้องค่อยๆคน คนไปเรื่อยให้มันละลายให้มันร้อนพอร้อนได้ที่ปุ๊บเราก็เอาทุกอย่างมารวมกัน
เอามารวมกัน
ก็จะเป็นสูตรของทางร้าน
อ่าโอเคครับ
แต่ถ้าลูกค้า ท่านใดที่สนใจที่อยากกินหวานชอบกินหวานโดดหรือว่าลูกค้าที่สายสุขภาพก็
ครับ ครับ
สามารถเพิ่มได้เช่นเพิ่มน้ำตาลหรือว่าลดความหวานด้วยการเติมน้ำเปล่าเข้าไปครับ
เพิ่มน้ำตาล อ๋อได้คือเรียกว่าเพิ่มรสได้ตามใจชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวมะพร้าวเนี่ยครับ
เอามะพร้าวนี่เราใส่เพื่อความหอมอ่ะ
เพิ่มความหอมใช่ไหม
เป็นเครื่องเขาเรียกเป็นเครื่องฮะ
ครับ
มีเครื่องให้แถมให้ครับ
แล้วสมมติผมอยากใส่ข้าวโพดด้วยได้ไหม
ได้ครับแล้วแต่เลย
<laughs> อยากแท้ก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ
ลูกค้าจะใส่ข้าวโพดหรือว่าจะใส่แห้ว
ไอ้ผมเคยเห็นขนุน
ขนุนแล้วแต่เลยฮะ
ขนุน อ่าใส่ได้เหมือนกัน
ลูกค้าจะใส่ อะไรก็ได้ครับใส่ ได้เลย
ใส่ได้เลยใช่ไหมครับใส่ได้ทุกอย่างนะครับผมนะอ๋อก็เรียกว่าแหมรู้สึกเป็น DIY จริงๆเลยนะครับผมนะอ่ะทีนี้มาถึงตรงนี้กันบ้างครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ครับผม อันนี้เขาเรียกมัน5 นาทีเชื่อมครับ
มัน 5นาทีอธิบายหน่อยคืออะไรครับ
อ๋อเป็นมันเชื่อมฮะเชื่อมน้ำตาลนะครับลูกค้าส่วนมากเขาจะ
ครับ
อยากได้หวานน้อยมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าเป็นของเชื่อม
ครับ ครับ
เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นของเชื่อมต้มกับน้ำตาล
ครับเชื่อมต้องมากับน้ำตาลอยู่แล้ว
ใช่บางคนเขาไม่กินหวานแต่คือเวลาทานนะฮะ
ครับผม ตัวนี้ อะไรนะครับ
เวลาทานก็ต้องทานคู่กับกะทิสดครับ
ทานคู่กับกะทิสดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพื่อที่เราจะได้ตัดหวาน
อ๋อจะได้
กะทิมันจะเค็มๆนิดนึงเค็มปลาแรมปลาแรมอะ
อ่า ปลาแรมปลาแรมนะอันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นกล้วยไข่จันทบุรีครับผม
กล้วยไข่จันทบุรีนะครับเพราะว่ามาจากจันทร์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มาจากจันทร์เลยครับกล้วยของเราจะคัดไม่สุกเกินไป
ไม่สุกเกินไป
ไม่ ดิบเกินไปกำลังทานนะ
อืม กำลังน่าทานเลยนะครับผม
กำลังทานครับผม
สีเนี่ยน่าทานมากๆมีสีเหลืองนะครับ
ครับ
แม่ นะครับแล้วสองอย่างนี้อันไหนมาก่อนกันครับ
อ๋อมันสำปะหลังมาก่อนนะ
มันมาก่อน
แล้วพอดีได้ลูกค้าถามไม่มีกล้วยเหรอ
อ่า
เราก็ไป ทดลองดูก่อนว่าเราทำได้ไหมทำอร่อยหรือเปล่าเราถึงขายครับ
ไปทดลองดู อ่า ครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอลองชิมมันก่อนเลยนะครับ
ได้เลยครับ
อ่า
เดี๋ยวผมตักให้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมตักกะทิให้ครับ ทานคู่กะทินะครับ ขออนุญาตครับ ครับผม ถ้ากินมันไม่ติดเหงือกนี่แปลว่าไม่ใช่ของจริงนะต้องกินมันแล้วต้องติดเหงือกครับกินเผือกก็ติดฟันครับผม
อืม
เป็นไงบ้างครับ
มันจะมีความหวานของมันนะครับแต่ว่าน้ำกะทิเนี่ยจะมาเหมือนกับมาตัดหวาน
ใช่ครับ
นะครับหรือรสชาติ
จะได้กลมกล่อมฮะ
อร่อยครับ มันจะได้กลมกล่อมมากขึ้น
ไม่หวานโดดเกินไป
อืมนะครับผมก็ดูสีสันเมนูต่างๆนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับผมนะ
ขอบคุณครับ
แล้วทีนี้เนี่ย มาขนาดนี้แล้วนะครับผมอยากจะถามในเรื่องของว่า มีตัวช่วยในการขายไหมครับมีเพจไหมครับมี Facebook หรือว่ามี Instagram หรือมีช่องทางออนไลน์ใดๆบ้างครับ
ของเราก็จะมีเพจ Facebook ก็เป็นบัวลอยโชคชัยเจ้าเก่าเซรังสิตสายไหม15ครับผมแล้วก็
อืม
ลูกค้าสามารถ add ไลน์ Official ได้นะครับจะเป็น ตัว at นะครับ
ครับ
แล้วก็บัวลอยเซีย287ครับผม
แอดแล้วก็บัวลอยเซีย287นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เป็น Delivery ต่างๆครับสามารถค้นหาได้เลยครับ
อืมครับผมโอเคครับแล้วทีนี้เนี่ยอยากจะถามคุณนิวนิดนึงครับว่าหลังจากที่ มีการเราเริ่มมีร้านค้าออนไลน์เนี่ย
ครับผม
รู้สึกว่าเพิ่มยอดขายได้ไหมครับ
ยอดขายแน่นอนครับมันเพิ่มได้อยู่แล้ว
ครับ
อาทิเช่นลูกค้าไม่สะดวกมาวันที่ฝนตก
อืมครับผม
ลูกค้าสามารถสั่ง Delivery ผ่านเราได้
อืมครับ
หรือว่าลูกค้าไม่สามารถจอด หน้าร้านไม่สะดวกก็สั่ง Delivery ผ่านเราได้
อ่าครับผมแล้วคุณนิวรู้สึกว่าเครื่องมือออนไลน์ต่างๆเนี่ยเป็นประโยชน์ไหมครับสำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการอย่างคุณนิวเนี่ยครับ
ครับผม เป็นประโยชน์อย่างมากครับแต่เราต้องศึกษาให้ดี
ครับ ต้องศึกษาใช่ไหมครับ
ในการ ราคาต้นทุนหรือหักอะไรต่างๆเราต้องศึกษาก่อนนะถ้าเราไม่ศึกษาเราทำเลยมันก็จะเกิดการขาดทุนหรือเราไม่รู้ตรงนั้นครับผม
อืม ครับ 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 อ๋อโอเคครับแล้วใน Facebook Page ของคุณนิวเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าไหมครับ
ปฏิสัมพันธ์หมายความว่าลูกค้ามีคอมเมนต์
อ่าใช่มีคอมเมนต์มีมากดไลค์กดแชร์
รีวิวอะไรเงี้ยนะ
อ่าใช่มีไหมครับ
มีครับ
มีเลยครับ
ผมก็ได้อ่านรีวิวของลูกค้า แล้วก็รู้สึกว่า ดีใจที่ลูกค้าเขาถูกรสชาติถูกปากของเขาเขา
ดีใจใช่ไหมครับ อืม
ถึงได้สั่งบัวลอยของผมอยู่เสมอครับ
อืมครับผมนะก็ผมรู้สึกว่าเนี่ยการที่เรามีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณนิวทำเป็น DIY เนี่ยการที่มีร้านค้าออนไลน์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้คุณนิวสามารถที่จะในเมื่อ DIY เนี่ยขายได้ทั่วประเทศอยู่แล้ว
ครับ
แล้วยิ่งมามี DI ยิ่งมามีเรียกว่าเพจของคุณนิวเนี่ยนะครับมันยิ่งสามารถทำให้คนทั่วประเทศสามารถเห็นเพจของคุณนิวได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ คือสามารถสร้างตัวตนให้ลูกค้าเขาเห็นว่า
อ่าครับผม
เฮ้ยบัวลอยร้านนี้อยู่ตรงไหน
ครับ
ร้านนี้ต้องสั่งยังไงโทรตรงไหน
ครับ
Search Google ได้เลยไหม
สามารถหาเจอได้เลยใช่ไหมครับ
สามารถหาเจอได้เพราะถ้าเราไม่มีเพจไม่มีหน้าร้านหรืออะไรเงี้ย
ครับ
มันอาจจะไม่สะดวก
ครับ
ของลูกค้าในยุคใหม่อะไรเงี้ยครับเหมือนบางคนเขาเห็นผ่านๆเห็นรีวิวเขาอยากจะมาทานเขาก็แค่ไปค้นหาใน
ในยุคใหม่ ครับ
Google เขาก็สามารถมาที่ร้านผมได้แล้วครับ
ครับผมเคยมีลูกค้าตามรีวิวมาไหมครับ
มีครับผมมีก็จะมาจาก
มีเลยนะครับ
รีวิวของเพจดังๆต่างๆครับมารีวิวให้ครับผม
ก็คือมารีวิวให้มีลูกค้าตามมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อันนั้นคือข้อดีของออนไลน์ครับเพราะถ้าเราออฟไลน์ครับเราก็จะได้แค่ลูกค้าหน้าร้านอย่างเดียวแล้วก็ใช้เวลาในการปากต่อปาก
อ่า ครับ ครับ
เหมือนยุคของคุณพ่อ
ใช่เหมือนยุคของคุณพ่อยุคของอันนี้ใช่ไหมยุคของคุณพ่อก่อนนั้น
ก็ 20กว่าปี
20 กว่าปีสมัยก่อนใช่ไหมครับ
20กว่าปีของคุณพ่อก็ถือว่ามันคนแค่กระจุกเดียว
ครับ
ละแวกของเซียละแวกแถวรังสิต
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นออนไลน์มันสามารถ search ได้เห็นทั่วประเทศ
ครับ
คุณจะอยู่เหนือจะอยู่ใต้อยู่อีสานก็สามารถเห็นร้านผม
ครับ อ่า
หรือว่าอยากทานก็สามารถสั่งได้เลย
อ่า
ไม่ต้องรอหน้าร้านไม่ต้องมาหน้าร้าน
ครับ ครับตอนนี้ยอดขายก็ บอกคร่าวๆได้ไหมครับว่ายอดขายต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
หลักๆก็200,000กลางๆครับ
โอ้โห 200,000 กลางๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมอันนี้รวม2สาขาหรือเปล่าหรือว่าสาขาเดียว
200,000 กลางๆ สาขาเดียวครับ
สาขาเดียวด้วยนะครับผมยังไม่รวม2สาขานะครับแล้วทีนี้ครับ คุณนิวเนี่ยประสบความสำเร็จมาขนาดนี้แล้วนะครับผมก็อยากจะถามคุณนิวว่า คุณนิวอยากจะแชร์อะไร ให้กับผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ผมก็อยากให้กำลังใจคนที่อยู่ทางบ้านนะครับว่า กว่าจะหาจุดของตัวเองเจอเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้องใช้ความผิดพลาดต้องใช้ความรู้ต้องใช้ความอดทนความขยันเป็นอย่างมากหมั่นศึกษาและพัฒนาตัวอยู่เสมอนะครับอันนี้ผมอยากให้กำลังใจทุกคนครับ
ให้กำลังใจทุกคน
ครับผม
ใช่ครับครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับคุณนิวนะครับผมรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจดีๆและกำลังใจดีๆมากมายเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหนึ่งในวิธีคิดของคุณนิวเนี่ยครับคือวิธีการมองปัญหาครับ ถ้าหากคุณมองปัญหาเป็นอุปสรรคมันจะเหนี่ยวรั้งคุณแต่ถ้าคุณมองปัญหาเป็นโอกาสมันจะผลักดันคุณไปข้างหน้าได้นะครับเหมือนกับธุรกิจที่คุณนิวเขาทำครับคุณนิวเขามองปัญหาของการที่คนอยู่ไกลเนี่ย เป็นโอกาสไม่ได้มองเป็นอุปสรรคถ้าเกิดคุณมองว่าการที่ลูกค้าอยู่ไกลคืออุปสรรคคุณจะไม่สามารถคิดนวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้ได้นะครับคุณจะไม่สามารถคิดถึงนวัตกรรมของบัวลอย DIY ได้นะครับผมเชื่อว่า ผมก็ตัวส่วนตัวนะครับก็ยังไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับว่าบัวลอยมี DIY ด้วยนะครับผมนะเห็นไหมครับว่าวิธีการมองของเขาเนี่ยแตกต่างจากคนปกติที่ทำนะครับและเขามองปัญหาหรือมองอุปสรรคเนี่ยเป็นโอกาสจนกระทั่งสร้างนวัตกรรมอย่างนี้ขึ้นมาได้ครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณคุณนิวมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับยินดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ ข้อคิดดีๆ ในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวดีๆ ของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณนิวและทีมงาน ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป ขอบคุณครับ
ดีครับ
สร้างความแตกต่างให้สินค้าและพัฒนาจุดขายอย่างต่อเนื่อง